เรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะยิ่งกว่าเรื่องประธานบริษัทเพราะเขาคือพระเอกละครคุณธรรมนี่ไง
อืม
เขาอะได้ทำการเซ็ตหยอกสู่ต่อสองห่อใส่ไข่
อืม
กับสาวไปแล้วไม่รู้กี่คนเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงวันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังครับ
โอเคลุงศักดิ์ครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยข่าวเมื่อเช้าออกมาเขามีแชร์กันในตามเฟซตามอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยทั้งดราม่าแอดดิกทั้งอีซอกขยี้ข่าวอีจันแหม่มโพดำแหม่มโพแดงอู้หลายอย่าง
เออ อืม
แล้วก็เลยมันปิดตาไม่รู้ว่าใครไงไอ้หาละครคุณธรรมมันก็มีหลายค่ายใช่ไหมแต่ละ
ใช่มันแน่นอน
ใช่ โอ้พูดชื่อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่อย่าพูดเลย
อ๋อแต่ตอนหลังมันเป็นข่าวออกมาแล้วไงอะไร
อ่า
อืม
ไอ้เพจแม่สลองอะไรอย่างหนึ่งนั่นแหละ
อ่าครับ
เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าเขาพอได้ข่าวปุ๊บเขาก็ไล่ออกเลยแต่เขาบอกว่าไม่ใช่พระเอกมันเป็นผู้ร้าย
แล้วทำไมเขาต้องใช้คำว่าพระเอกอะลุง
เออหูขาดมันพ่อพระเอกเลยนะตัวเด่นๆเลยนะ
สงสัยข่าวเนี่ยเขาการพาดหัวข่าวเนี่ยเขามีวิชาเขาอยู่ในแบบเรียนเลยนะคนที่จะทำให้ข่าวเนี่ยดูน่าสนใจน่าตื่นเต้นต้องโอเวอร์นิดนึงมันเป็นผู้ร้ายต้องบอกว่าพระเอกแล้วถ้าเกิดมันเป็นพระเอกมันคงไม่บอกว่าเป็นพ่อพระเอกแล้วมึง
เออนั่นน่ะสิทำให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นไงลุง
โอ้โหอัพขั้นขึ้นไปอีกนะ
อ่ะแน่นอน
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
นั่นแหละมันเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันอยู่ที่ไอ้บางกรวยนนทบุรี
ครับ
ชื่ออะไรช่างมันเถอะเอาเนื้อเรื่องแล้วกันใช่ป่ะเขาอ่ะไปจับได้แล้วเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันจะชอบอะไรวะ
อ่ะ
one night stand นี่มันคืออะไรวะ
ไปเซ็ตหยอดสู่ต่อสองห่อใส่ไข่นั่นแหละ
วันละคนไงไม่ซ้ำหน้า
หมายถึงเขาจะสะสมแต้มไปเรื่อยๆใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่
อะไรก็ไม่รู้เลยนะ
ไม่ครบตัวจริงจังอะลุง
นั่นแหละแล้วเขาอ่ะชอบถ่ายภาพเก็บเอาไว้เขาบอกเขาเก็บเอาไว้ดู
เป็นที่ระทึก
เป็นที่ระทึกแล้วไอ้ที่บอกว่าจะเอาคลิปไปแฉเอาไปจดเอาไปแจ้งอะไรตรงเนี้ยน่ะมันไม่ใช่ว่าเขาจะเหมือนแบบว่าเอาตังค์มาเขาจะไม่ใช้วิธีนี้เขาจะใช้วิธีแนบเนียนเพราะว่าถ้าแนบเนียนแบบนี้จะไม่มีใครไปแจ้งความแนบเนียนยังไงก็คือเหมือนกับคนเป็นแฟนกันคนรักกันขอยืมหน่อยจะเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปทำอะไรนู่นครอบครัวลำบากเขาจะใช้ความแนบเนียนอย่างนี้
อืม แสดงว่าเขาขอยืมแสดงความอะไรนะสนิทชิดเชื้อ
อ่าแล้วยืมตังค์เคยได้คืนไหม
เออ
เออกูไม่เคยได้คืนนะเออแต่เขาได้คืน
เอ้ยแต่ว่าเขาต้องแนบเนียนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเล่นละครคุณธรรมมาหลายเรื่องความสามารถในการแสดง
อืม
มันต้อง action
เขาสูง
วิชามันเยอะ
นั่นแหละ
อ่ะ
แล้วพอตรงนี้ปุ๊บแล้วพอตำรวจเขาก็ไล่บอกว่าทำมากี่คนแล้วเขาก็บอกว่าไม่กี่คนแต่ตำรวจบอกว่าจากที่สืบทราบมาแล้วเนี่ยเป็นร้อยนะสรุปแล้วเขาก็ยอมรับเป็น
โอ้โห
เดี๋ยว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 เป็นร้อยคนนี้แสดงว่าไม่ใช่สักระยะหนึ่งมันสักพักใหญ่ๆแล้วใช่ไหม
ร้อยคนครับ บางข่าวบอกว่าสักระยะหนึ่งมึงคิดง่ายๆ100 คนนะถ้าคนละวันอ่ะแม่งก็3 เดือนครึ่งแล้วแต่ทุกวัน
เขาไม่พัก ไม่พักหน่อยอ่ะ
ทุกวันมันคงไม่ไหว แม่งก็คงจะเป็นปีนั่นแหละเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันต้องใช้ความสนิทสนมไม่ใช่แบบปึ๊บปั๊บคือไอ้ปึ๊บปั๊บนะวันแรกก็ช่างมันใช่ไหมแต่ว่าเวลาจะสนิทสนมจนยืมเงินได้มันก็ต้องมีระยะเวลานั่นแหละสรุปแล้วเนี่ยก็ใช้วิธียืมเงินแต่ไอ้ผู้หญิงคนล่าสุดเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อายเขาไม่กลัวคนอื่นเขาจะอายใช่ป่ะไม่กล้าบอก
อ่า เออนานเลย อ่ะใช่
ที่น้องสิทธิตัวเองไง
คนนี้เขาก็เลย มันยืมเงินเขาไป50,000แต่คนอื่นเนี่ยบอกว่าสูงสุดก็เป็นแสนนะถ้าเกิดว่า50,000มั่ง70,000แสนหนึ่งมั่งที่ยืมเขามาหลายคนเนี่ยเป็นร้อยแล้วแหละไม่ใช้เขาสักคน
อ่า
คนล่าสุดเนี่ยเขาไม่อายเขาก็เลยไปทวงแล้วก็ไปเกิดการแจ้งความขึ้นไอ้นี่ก็เกิดมีคลิปด้วยนะบอกว่าเขาจะเอาคลิปมาเผยแพร่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมแบบจะเอาเรื่องเขาเนี่ยเขาจะมาเผยแพร่นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
อ๋อคือพยายามแบบว่าเอ้ยอย่าขึ้นทัดนะมีของ
ข่มเขาเรียกอย่างนี้เรียกข่มขู่ได้ไหม
มัน
เออ
ก็ข่มขู่ตอนหลังไงคือถ้าทวงเงินมากๆนะจะเอาคลิปมาแฉอย่างเงี้ย
อย่าคุณจะไม่ใช้เงินไงหาพูดทุกวิธีทาง
เขา
เฮ้ยนักรบดีกว่าวิธีนักรบ
นั่นแหละ ชักดาบไงมึงจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ทำไมมันถึงเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเพราะอะไร
เพราะเขาเป็นพระเอก
ไม่ใช่พระเอกเขาบอกเป็นตัวร้ายไง
เอาก็ต้องให้มันเวอร์นิดนึงเขาลุงก็บอกเมื่อกี้
แล้วพอบอกว่าตัวร้ายเนี่ยไอในเพจอีซ้อเขาชอบขยี้ข่าวใช่ป่ะเขาก็
ไม่ได้สมบทบาทนะเนี่ย
อ่า
ออกเขาเอาหน้าจริงๆมาเลยนะใครอยากดูไปดูอีซ้อนะแต่กูไม่ลงให้หรอกกูกลัว PDPA
ใช่กูโดนบิน
ไปอยากจะไปดูหน้าจริงๆไปดูที่เพจอีซ้อเขาเอาหน้าจริงๆมาเลยนะอ๋อไอคนนี้นี่เอง
อ่าถือบางอ้อ
ชื่อมอส ชื่อมอส
เออแล้วพูดชื่อ
มอสไม่มีหลายที่
อ๋อเออแล้วไป
มอส เฮียมอสปฏิภาณก็มี
เอออ่าเอาลุงต่อต่อ
เอ้า นั่นแหละพออีซ้อออกมาปุ๊บแล้วเขาก็อีซ้อก็บอกว่ามันหล่อตรงไหนวะนี่นะเป็นครั้งแรกที่ผัวกูนะเห็นหน้าคนที่บอกว่าหล่อนะแล้วผัวกูมันไม่อายใครเพราะผัวกูมันหล่อกว่าว่าเอาอีเกทับอีซ้อ
อืมอุ้ยอ่า
เออ
ทิ้ง
อ่ะเนื้อเรื่องของเราเนี่ยนะ
แล้วก็มีหลายคนออกมาขิงในแนวทางอย่างเงี้ยว่าเอ้ยไม่เห็นหล่อเลยแล้วผู้หญิงไปชอบได้ไงคือผู้หญิงที่ไปชอบเขาเนี่ยมันเหมือนทุกวันเนี้ยไอ้พวกละครคุณธรรมหรือว่าหนังต่างๆเนี่ยยิ่งมันมีทุกวันทุกวันทุกวันเวลาเราดูเนี่ยหนังเรื่องเดิมๆแล้วคนเดิมๆแสดงบทไหนเป็นยังไงแล้วเราจะรู้สึกอินแล้วก็ชื่นชมในความสามารถของเขา
โอเค เหมือนในนี้ไหมมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งอ่ะใดๆในโลกโลฟิสิกส์อ่ะอันนั้นก็เป็นคนดังเหมือนกันนะ
อ่ะมึงทำหน้าหยงๆไอ้คนข้างข้างข้างซ้ายมึงอ่ะไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อ่าอันนี้มันไม่
หัดดูข่าวซะมั่งนะ
ไม่ทันเลยไม่ทัน
เออ มัวแต่ไปออกกำลังกายยกกล้ามอย่างเดียวไม่ดูข่าวบ้างนะมึงเนี่ย
อ่าที่
เออ
ก็เราเบลมันอยู่ตรงหน้าลุง
ไอ้ที่ว่าใดๆในโลกโลฟิสิกส์ไอ้นั่นเขาก็หน้าตาเฉยๆแต่ว่าเขาอ่ะมีความรู้มีความสามารถใช่ไหมคนก็ศรัทธาในความสามารถของเขา
เอคำพูดที่ลุงเอามาเนี่ยลุงเอามาจากไหนลุงเอามาจากในเน็ตใช่ไหม
อืมอีซอเลยอยากดูไปอ่านที่อีซอเพิ่ม
เออ ไม่ใช่ไอในโลกฟิสิกส์เนี่ยเอามาจากข่าวใช่ไหมที่เคยทำมา
เอาจากข่าวจากข่าวจากข่าวกูไม่ได้เป็นเพื่อนมัน
เออ อ่าโอเคดีมากไม่กลัวบินชิบหายเลย โอเคนะเนื้อเรื่องเนี่ยนะมันเหมือนจะไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันสามารถเข้าถึงตัวทุกคนได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเขาผ่านมา100
<laughs>
คนถูกไหม
เออแล้วที่สำ
คือเราก็จะบอกว่ามันอ่ะมันอยู่ใกล้ตัวมากกว่า
เออ
เออ
ที่เราคิดถูกไหมลุง
เสียทั้งตัวแล้วก็เสียทั้งเงิน
เออใช่มันเสียทั้งสองอย่างเลยนะเฮ้ยอาจถ้าเกิดว่ามันเอามาโพสต์หรืออะไรเนี่ยแม่งก็จะโดนเสีย
เสียชื่อเสียงไง
ใช่
แล้วก็แบบเกิดความอายกับเราด้วย
เออบางคนนี่รับไม่ได้เลย
เฮ้ย มันไม่เอามาโพสต์มันเอาไปขายก็ได้นะเว้ย
เออ
ไม่ลงฟังนะ
มันมีไอ้พวกที่มันรับซื้อไปขายไอ้พวกใต้ดินอะไรพวกนั้นน่ะมันไปทำกรุ๊ปไลน์อะไรพวกเนี้ยตำรวจก็ไปจับก็มีมันไปขายพวกนั้นน่ะคลิปหนึ่งสองสามหมื่นแบบเนี้ย
อ่ะ ใช่ไหม
เออ
อืมก็เลย
ต้องระวังอ่ะระวัง
แล้วนี่ลุงก็คือจะเอามาเตือนทุกคนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเพราะเราก็เตือนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งกับตัวเราเองก็ได้
บางครั้งเวลาเราผู้หญิงไงจะไปไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็เหมือนกันนะมึงคิดว่ามึง
ไปเที่ยวก็ระวังหน่อยนะ โอ้
ก็ใช่ก็ใช่ไงเออ
แมนๆเนี่ย มึงแมนๆเนี่ย <chuckles> มึงไปกินเหล้ามึงเผลอตัวนะมึงเสร็จ
ตื่นมากูอยู่ห้องใครวะเนี่ยสักพักคลิปกูว่อนแล้ว
เออเจ็บนิดเดียวนี่หายคำนี้เราไปหาดูนะ
เออ
เออ
มันเหลืองๆไงไม่รู้
เออมึงลองไปหาดูไม่เต็มโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้
เอ้ยมึงไม่ขอความเห็นจากผู้ชมบ้างวะ
อ้าวลุงก็พูดสิ
เออใครมีความคิดเห็นยังไงว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรหรือว่ามีอะไรที่เราพูดยังไม่ครบก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็บทเรียนให้กับคนอื่นที่เขาผ่านมาแล้วเขามาดูเขามาอ่านใช่ไหมเออ
ไอ้ผมงาน
เผื่อจะไปเล่นละครคุณธรรมมั่งนะ
เออเออเฮ้ย
เราจะช่องเราจะได้ดังๆมากขึ้น
นี่กูต้องไม่ดูเนี่ย
เราสร้างละครคุณธรรมไหม
เอ้ยไม่นะ
อ้าวจบแล้วจบแล้ว
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ส่วนคลิปหน้า